เอาง่ายๆคือตีแบบกลมๆเลยแล้วกัน ตัวธรรมดา 400,000 ตัวแบบนี้คือ4สลามแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ เริ่มจากอะไรดีนะครับ อันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับที่ นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Big Bike นะครับ ก็ <laughs> เริ่มจากอะไรดีนะครับ คือที่แรกผมกะว่าจะมารีวิวว่าอันนี้ท่ออะไร แต่งอะไรบ้างนะครับคาร์บอนกี่ชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดไปคิดมาช่องอื่นมีอยู่แล้วนะครับ ช่องอื่นมีอยู่แล้ว ผมก็เลย ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยถามใจตัวเองว่า ตอนที่ตัวเองอยากจะรู้เรื่องบิ๊กไบค์ แบบเบื้องต้นแรกๆเลย ตัวเองอยากจะรู้เรื่องอะไร ผมก็เลยถามตัวเองปรากฏว่า ก็ในเรื่องของราคาไง ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่บ้าง คนที่สนใจเนี่ยก็คือคนที่อยากจะมีความหวังว่าอยากจะซื้อ นะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่า เราความสามารถของเราเนี่ยเหมาะกับรถรุ่นไหน เราสามารถจะซื้อรถรุ่นไหนอะไรบ้างนะผมก็เลยคิดว่าเรามาทำเรื่อง ราคาดีกว่านะครับ ผมก็เลยว่า แล้วจะเริ่มจากรถอะไรดีนะครับ คือผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะซื้อรถเนี่ย ผมก็ได้ศึกษามา หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น CBR 650F CBR 650R นะครับ แล้วก็ CBR 6 อะไรต่างๆนะครับ จนจบตัวนี้นะครับ โอ้โห มีลมไม่รู้ว่าจะเข้ากล้องหรือเปล่านะ ผมก็เลย กะว่าจะเริ่มจาก CBR 650F แต่ไปไปมามาผมคิดว่าในเมื่อเรามี Z900 อ่ะเราก็ต้อง เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีจริงก่อนนะครับ ผมก็เลยโอเค เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะมาบอกว่าCBR 650F เนี่ย มีกี่รุ่นนะครับ แล้วก็ราคาเล่นกันปีแต่ละปีเล่นกันเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะฮะผมก็เลย เอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> แต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ราคารุ่นนี้ก่อนนะครับ นะครับรุ่นนี้ก็เป็น Z900 นะครับผมก็ CC เต็มของมันก็คือ 948 cc นะครับ
Wow.
ก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัว SE นะครับ เป็นตัวถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือเป็นตัวท็อปนะครับ ก็มีการแต่งนะมาจากโรงงานเลยนะครับผมราคามันแพงกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะครับ ก็ถ้ามือหนึ่งนะฮะที่จริงมือหนึ่งผมไม่อยากบอกแล้ว เพราะว่า เราสามารถจะไปศึกษาได้นะครับ จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ในเมื่อเราคุยเรื่องราคาเราก็พูดเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับมือหนึ่งนะครับ ก็มือหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัว SE ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 429,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ SE ก็อยู่ที่ประมาณ 390,000กว่านะครับ เอาง่ายๆคือตีแบบกลมๆเลยแล้วกัน ตัวธรรมดา 400,000 ตัวแบบนี้คือ 430,000เอ้ย430,000อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่อาจจะมีส่วนลดอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับราคามือสองนะครับ อันนี้ก็เป็น Z900 ปีโฉมปี 2017 นะฮะแต่รถผมเนี่ยจดทะเบียน 2018 นะครับ ก็ ราคาของรถรุ่นนี้มือสองอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นคือมันแล้วแต่ที่จริงแล้วมันก็แล้วแต่รถด้วยนะครับ แต่แบบคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ SE นะครับที่ไม่ใช่แบบนี้นะ SE คืออะไร SE ก็คือนะฮะจะมีเนี่ยโครงสีแดงแล้วก็มีการแต่งผ่านมาจากโรงงานนะครับผมก็ ถ้าแบบนี้ก็เป็นตัวท็อปก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าแบบราคาแบบ มาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 260,000 แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ตกลงซื้อขายทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ฮะ200,000 ถึง 260,000แต่ถามว่า190,000มีไหม มีนะ แต่ว่าบางทีเราก็อย่าไปหวังของถูก มากเกินไป เพราะว่าบางทีของถูกเนี่ยมันอาจจะแบบ อะไรที่ไม่ดีนะครับ เช่นรถเนี้ยบางทีก็160,000ก็มี แต่มัน สภาพมันผ่านการซ่อม ลงหน้า 18 อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่มาตรฐานนะครับก็คือ 200,000นะครับถึง 260,000นะครับ ก็แล้วแต่ ร้านแล้วแต่คนจะขายนะครับ ส่วนของธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ตัว SE ก็อยู่ที่ประมาณ แสนแสนเอามาตรฐานนะ170,000ก็มีแต่ว่าเอามาตรฐานประมาณ180,000จนถึง230,000นะครับ ประมาณนั้นนะฮะแต่ถามว่าน้อยกว่านี้มีไหม มันก็มีนะบางที แต่มาตรฐานก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้พูดถึงปี 17 จนถึงปี 2020 นะ แต่ถ้าเป็นปี 21 นี่อาจจะแพงอีก เพราะว่า เพิ่งออกไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ก็อันนั้นยังผ่อนไม่หมดอีกนะครับ อันนี้ผมพูดถึงราคาสดนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาผ่อนเนี่ย มันก็ต้องบวกค่าดอกเบี้ยแพงนะ ถ้า ให้ผมแนะนำนะ ซื้อสดดีกว่า ถ้าอยากจะเล่นมือสองนี่แนะนำให้สด นะครับบางคันเนี่ยถ้าเราผ่อนเนี่ยจาก 202,000 203,000 204,000 กลายเป็น 300,000 กว่า ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ ใช่ข้อดีของมันอาจจะแบบเราไม่ต้องออกเงินก้อนแต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราแบบรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากเล่นรู้สึกอยากจะอัพซีซีอยากจะซื้อตัวอื่นเนี่ย มันขาดทุนเยอะ แล้วก็บางทีเราต้องยกให้คนอื่นฟรีๆเพราะถ้าเราไปปิด <laughs> มันยังไงมันไม่คุ้มอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยต้องยกให้เขาฟรีๆเราผ่อนมากี่งวดแล้วเสียฟรีอะไรแบบนี้ผมแนะนำให้ซื้อสด แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าแบบไม่มีกำลังซื้อสดก็ผ่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะผ่อนจริง ๆ ก็คือแนะนำให้ซื้อรถที่เราอยากจะได้จริง ๆ เราคิดว่าอันนี้จบนะครับ แต่ถ้าแบบในใจบอกว่าซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยอัพ ผมแนะนำให้ซื้อสด เพราะว่ามันจะได้แบบขาดทุนไม่เยอะอ่ะถ้าเหมือนตัวเนี้ยซื้อ 200,000 202,000 203,000 ก็เผลอๆอาจจะขายได้ขับปีหนึ่งอาจจะขายได้ราคาเหมือนเดิม หรือถ้าขาดทุนก็ไม่เยอะเหมือนซื้อผ่อนนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะก็ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะทำ EP อื่นนะครับในเรื่องของ CBR 650F CBR 650R แล้วก็เจาะลึกว่า CBR 650F นี่มีกี่รุ่นราคาแต่ละปีราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ก็อย่าลืมที่จะติดตามได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเหนื่อยแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับยางเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะลึก EP อื่นนะครับ